โมเดลที่เขียนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโมเดล สามมิติแบบนี้เลยนะครับ เราใช้ drawing นะครับในการกำหนดขนาดคือรูปนี้นั่นเองนะครับ เข้ามาในแอป Shapr ทรีD ตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ นะเราก็จะไป Sketch จะเป็น Sketch อันนี้ก่อนนะครับอ่ะเราก็เข้ามาที่ Sketch นะครับเราก็ต้องเลือกระนาบก่อนนะครับ ว่า Sketch เนี้ยเราจะอยู่ในระนาบไหน ซึ่งเราเลือกคือระนาบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น x แล้วก็ z นั่นเองนะครับ เราก็จะมาสร้างวงกลมนะครับที่จุด origin เลยนะครับ เราก็มาที่วงกลมนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ลากมานะครับ ลากจุด center ของวงกลมเนี่ยให้มาอยู่ที่จุด origin ตรงนี้นะครับ เราจะปรับขนาดให้มันถูกต้องนะครับ ก็คือเราแตะไปที่วงกลมนะครับ แล้วก็แตะไปที่ตัวเลขนะครับ วงกลมอันแรกสุดเนี่ยจะเป็น diameter สี่ มิลนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไปเป็น สี่ มิลแบบนี้นะครับนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ วงกลมอีกอันนึงก็สร้างมาแบบนี้ เราใช้ center อันเดียวกันแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็แตะมาที่วงกลมอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น R สี่ R ก็คือรัศมีนั่นเองนะครับ ต้องเปลี่ยนให้เป็น diameter เพราะเรากำหนดอันนี้เป็น diameter นะครับ ก็คือจะเป็น สี่คูณสองนะครับ ก็คือ แปด นั่นเองนะครับ เราก็จะมาสร้างวงกลมอีกอันหนึ่งนะครับ แบบนี้ อ่า diameter เนี่ยจะเป็น สาม นะครับอ่า ตำแหน่งเนี่ยมันยังเคลื่อนที่ได้แบบนี้นะครับนะ เราก็จะแตะไปที่ center ของวงกลมอันแรก แล้วก็ center ของวงกลมอันที่ สอง แบบนี้ อ่าระยะที่เขาบอกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นระยะที่เป็นเส้นตรงนะครับอ่าแต่ในระยะที่ drawing บอกเนี่ยมันจะอยู่ในแนวแกนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เรามาที่ไอคอนอันนี้นะครับ เข้าไปที่ horizontal จะเป็นระยะที่อยู่ด้านนี้คือ สิบจุดสามห้า เราก็แตะไปที่ตัวเลข แล้วก็ใส่เป็น สิบจุดสามห้า พอเราได้แนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่แนวนอน ก็มาแตะที่ จุด center นี้กับ center นี้นะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลย แต่เราเปลี่ยนเป็น vertical แทน แตะมาที่ center อันนี้อีกทีหนึ่ง ในแนวแกนนอนเป็น สามสิบแปดจุดหกสี่ เราก็ใส่ตัวเลขไปจุดหกสี่ ครับ เราก็ซูมเอาออกมาแบบนี้ เนี่ยเราก็แตะมาที่ center อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คดูว่าตำแหน่งเนี่ยมันถูกต้องแล้ว อ่ะ เราก็มากดล็อกไว้แบบนี้ สาเหตุที่เรากดล็อกนะครับ ก็คือเพื่อไม่ให้จุดเนี่ยมันขยับได้นะครับ อ่า เราจะเอาจุดนี้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ เราได้วงกลมอันแรกเรียบร้อยแล้ว วงกลมอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็สร้างมา แล้วก็เอา center เนี่ยอันเดียวกันแบบนี้ ของวงกลมอันที่สองนะครับ ก็คือ R เนี่ยเท่ากับสาม รัศมีเนี่ยสามนะครับ ก็คือจะเป็นสามคูณสองก็คือหกนั่นเอง เราได้วงกลมสองอันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างส่วนโค้งนะครับที่ R หกสิบห้า นะครับ รัศมี หกสิบห้า อ่า แต่ว่า เราจะสร้างส่วนโค้งเนี่ย เราใช้วงกลมมันจะง่ายกว่า เราก็มาที่วงกลมนะครับ อ่า แล้วก็ R หกสิบห้า diameter เนี่ยก็คือจะเป็น หกสิบห้า คูณสอง นะครับ ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แบบนี้ อ่า เราจะได้วงกลม หนึ่งร้อยสามสิบ มาแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง Tangent นะครับในการเขียนแบบนะครับอ่าเราก็แตะมาที่วงกลมอันใหญ่นะครับ แล้วก็มาแตะที่วงกลมอันเล็กแบบนี้อ่าพอแตะปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะมาแตะที่คำสั่ง Tangent ตรงนี้นะครับอ่า และวงกลมอีกอันนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เราแตะมาที่วงกลมอันใหญ่ แล้วก็มาแตะที่วงกลมอันนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่ Tangent นะครับ Tangent เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาใช้คำสั่ง trim นะครับ เราก็เข้ามาที่คำสั่ง trim ตรงนี้ แล้วเราก็มาลบเส้นที่ไม่ต้องการออกก็คือเส้นนี้ เราจะยกเลิกคำสั่ง trim เนี่ย ให้เรากดไปที่ trim อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ส่วนโค้ง อาร์ หกสิบห้า มิล เราไม่ต้องการให้จุดเนี่ยมันขยับนะครับ เราก็กดล็อกไว้ด้วย จุดเนี่ยมันก็จะเป็นจุดทึบแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างเส้นเส้นหนึ่งนะครับ เส้นตรงเส้นนี้แบบนี้นะครับ คือถ้าเราสร้างแล้วเฉียงลงแบบนี้นะครับเราสามารถแตะไปที่เส้นทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ more โดยใช้คำสั่ง horizontal นี้ได้ ช่วยให้เส้นเนี่ยอยู่ในแนวแกนนั่นเองนะครับ เราแตะมาที่เส้น แล้วก็แตะมาที่วงกลม แล้วเราก็ใช้คำสั่ง tangent อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ เราก็มากดล็อกไว้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราก็ลากเส้นตรงมาเส้นหนึ่งแบบนี้ มาใช้คำสั่ง tangent เหมือนกัน เราก็แตะมาที่เส้น เราก็แตะมาที่วงกลม นะครับ แล้วก็มากด tangent ตรงนี้นะครับ ใน drawing เนี่ยเส้นสองเส้นทำมุมคือ สามสิบห้า นั่นเอง เราก็ใส่ตัวเลขเป็น สามสิบห้า เข้าไปนะครับ อ่า แบบนี้ พอเราได้เส้นเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมา trim ในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ เราก็เข้ามาที่คำสั่ง trim นะครับ เริ่มลบทีละเส้นนะครับ ก็คืออันดับแรกคือเส้นนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ หก เจ็ด พอเรา trim เสร็จเราก็กดไปที่ trim อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยกเลิกคำสั่ง trim ให้เรามาดับเบิลคลิกที่เส้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มากดล็อกไว้ ล็อกไว้แบบนี้เลย อ่า แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนโค้งตรงนี้นะครับ เป็น อาร์ สิบสอง มิล แต่ว่าเรามาทำต่อเป็น ทรี ดี Model นะครับ แล้วใช้คำสั่ง Fillet เนี่ยจะง่ายกว่านะครับ เราสเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่ exit sketch นะครับ ตรงนี้อ่าเพื่อออกจากคำสั่ง sketch นั่นเองนะครับ ใน step ต่อมาเนี่ยคือเราก็จะมา extrude นั่นเองนะครับ เราก็แตะไปที่ sketch ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือสีฟ้าตรงนี้นะครับ จะขึ้นคำสั่ง extrude ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่เรามาเลือกคำสั่งย่อยเนี่ยให้เป็นแบบ symmetric นะครับอ่าเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เราก็ดึงไปนะครับ คือสองฝั่งเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ คือเราก็ดึงไปประมาณ ยี่สิบ มิล พอ extrude เสร็จเราก็แตะมาที่ว่างทีหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ extrude เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปซ่อนอันนี้ไว้ก่อนนะครับอ่าเราก็มาที่ item นะครับ แล้วก็ซ่อน body อันนี้ไว้ก่อน ซ่อน sketch อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ซ่อน body อันนี้ไว้ เราจะมาสเก็ตอันที่สองกันนะครับ เราก็เข้ามาที่สเก็ต อ่าเราก็จะมาเลือกเป็น ระนาบนี้นะครับอ่าก็คือจะเป็นระนาบ x แล้วก็ y นั่นเอง เราจะหมุนไป เก้าสิบ องศานะครับตามเข็มแบบนี้ เพื่อที่จะให้ง่ายกับการเขียนแบบนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการสเก็ตอันที่สองเนี่ยคือไปสร้างเส้นกึ่งกลางขึ้นมาก่อนนะครับ เราเข้ามาที่คำสั่ง Line นะครับ เราลากเส้นไปนะครับ ก็คือลากเส้นจากจุด origin นะครับนะขนาดเนี่ยเราจะให้เป็น สามสิบแปดจุดหกสี่ นั่นเองนะครับเราก็จะมาล็อกไว้ คือเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นสมมุติขึ้นมา เราก็จะทำให้เป็นเส้นปะนั่นเอง เราก็มาที่ make construction ตรงนี้นะครับ แล้วเรากดไปทีหนึ่ง มันจะเป็นเส้นปะขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เส้นที่เราจะใช้อ้างอิงอีกสองเส้นนะครับ ก็คือข้างล่างข้างบนนะครับ เราลากเส้นมาตรงนี้นะครับ ขนาดให้เป็นห้าบวกยี่สิบแล้วก็บวกห้านะครับ ก็คือจะเป็นสามสิบนั่นเอง พอเราได้เส้นมาสามสิบมิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแตะไปที่เส้นนะครับ แล้วก็แตะมาที่จุดนะครับ แล้วเราก็มากด mid point ตรงนี้นะครับอ่าคือจุดเนี่ยมันจะเป็นตัวแบ่งกึ่งกลางของเส้นนะครับ เราก็มากดล็อกไว้ แล้วก็กด เป็นเส้นปะไว้ด้วยนะครับ ฝั่งบนเสร็จเรียบร้อย ฝั่งล่างเนี่ยเราก็ลากมาเหมือนกันนะครับ ระยะเนี่ยจะเป็น สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็บวก สิบหก แล้วก็บวก สี่จุดห้า ห้าบวกสิบหก แล้วก็บวก สี่จุดห้า ก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเอง เราก็แตะมาที่เส้นนะครับ แล้วก็แตะมาที่จุดนี้ แล้วก็ใช้ mid point ตรงนี้นะครับ จุดเนี่ยมันก็จะแบ่งกึ่งกลางของเส้นไว้ คือเราก็จะใช้คำสั่งล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ make construction เนี่ยเป็นเส้นปะด้วยนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างอีกสองเส้นนะครับ ก็คือ เส้นแรกเนี่ยจะเป็นเส้นนี้นะครับ ขนาดเนี่ยก็คือจะเป็น ยี่สิบ มิลนะครับ เราใส่ตัวเลขไป แล้วเราก็จะมาแบ่งกึ่งกลางนะ เราก็มาแตะที่จุดนี้นะครับ แล้วก็แตะมาที่เส้นนี้นะครับ ความยาวของเส้นเนี่ยคือ ยี่สิบ มิลนะครับ แสดงว่าครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็น สิบ มิลนั่นเองนะครับ เส้นปะข้างบนนะครับ กับเส้นนี้คือจะเป็น เจ็ด มิลนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไปเป็น เจ็ด มิลนั่นเองนะครับ แบบนี้อ่า เราก็มาแตะที่เส้น แล้วก็กดล็อกนะครับ แล้วก็ทำเป็นเส้นปะไว้แบบนี้ ต่อมานะครับ เส้นสุดท้ายนะครับ ที่เราจะสร้างก็คือจะเป็นเส้นตรงนี้นะครับ ระยะเนี่ยก็คือจะเป็น สิบหก มิลนะครับ ระยะจากจุดนี้ถึงเส้นนี้เนี่ยก็คือจะเป็น แปด มิล คืออยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ ส่วนระยะตรงนี้นะครับ ถึงเส้นนี้เนี่ยก็คือจะเป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็บวกด้วยหกนั่นเองนะครับ อ่า เราก็ใส่ตัวเลขไปนะครับ สิบสอง บวกหก ก็คือจะเป็น สิบแปด เส้นนี้มันเป็นเส้นจริงนะครับ เราก็แค่กดล็อกไว้อย่างเดียว ไม่ต้องทำเป็นเส้นปะนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาสเก็ตวงกลมกันนะครับ อ่า เราก็มาที่คำสั่งวงกลม นะครับ แล้วเราก็ลากวงกลมมาประมาณตรงนี้นะครับ Diameter เนี่ยคือ แปด มิลนะครับ เราก็แตะไปที่ตัวเลขนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขเป็น แปด มิลแบบนี้ ต่อมานะครับเราก็จะมากำหนดตำแหน่งของวงกลมกันนะครับ ก็คือจาก center นี้นะครับถึงเส้นนี้เนี่ย จะอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับเราก็ใส่ตัวเลขไปนะครับ จาก center ตรงนี้ถึงเส้นกึ่งกลางเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ นั่นเองก็คือ ยี่สิบ หารสองนะครับ ก็คือ สิบ เราก็แตะมาที่ center แล้วก็กดล็อกไว้นะครับตรงนี้ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำวงกลมอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมา เราก็ลากจุด center เนี่ยให้มาอยู่ที่จุดเดียวกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนขนาดของวงกลมนี้นะครับ วงกลมอันนี้เนี่ยคือ เป็น อาร์ เจ็ด นะครับ ก็คือรัศมี เจ็ด ก็คือ diameter เนี่ยจะเป็น เจ็ด คูณสองนะครับ ก็คือ สิบสี่ นั่นเอง ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างสี่เหลี่ยมกันนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง Rectangle ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก คำสั่งย่อยเนี่ยให้เป็นแบบ center ด้วยนะครับแบบนี้เราจะสร้างมาประมาณนี้นะครับ ความกว้างคือ ห้า มิลนะครับ เราซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ เราจะให้เส้นนะครับอยู่บนจุดนี้นะครับ เราก็แตะไปที่เส้นแล้วก็จุด แล้วก็มากดที่ coincident ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไอคอนนี้ขึ้นมา ไอคอนนี้มันจะแสดงว่าเส้นเนี่ยอยู่บนจุดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ระยะจากเส้นปะตรงนี้นะครับ ถึงเส้นตรงนี้เนี่ย ถ้าดูจากอีกสเก็ตหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับ สี่ มิลนะครับเราก็ใส่ตัวเลขไป ส่วนความยาวเราก็ให้มันทะลุวงกลมขึ้นมาหน่อยนะครับเราอาจจะให้เป็น สิบห้า ก็ได้นะครับประมาณนี้ แต่ระยะนี้ก็คือจะเป็น สี่ เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยน เรา double click ที่เส้นนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้ ต่อมาสี่เหลี่ยมด้านล่างบ้างนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เราก็ลาก ตรงนี้มาประมาณนี้ ความกว้างของตรงนี้เนี่ยจะเป็น สี่จุดห้า นะครับอ่าเราก็มาใส่ตัวเลขเป็น สี่จุดห้า อ่า แล้วเราก็จะให้เส้นเนี่ยครับอยู่บนจุดนี้ด้วยนะครับ อ่าเราก็มาใช้ coincident ตรงนี้ ความหมายก็คือเส้นนี้มันจะอยู่บนจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับ จากเส้นปะตรงนี้นะครับ ถึงเส้นนี้เนี่ย เราดูจากอีกสเก็ตหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น สาม มิลแบบนี้ นะ ส่วนความยาวนะครับก็คือมันยังยาวไม่ถึงวงกลมนะครับ เราก็ปรับความยาวเนี่ย ให้เลยไปหน่อยก็คืออาจจะเป็นประมาณสัก ยี่สิบห้า มิลก็ได้นะครับให้มันทะลุวงกลมเข้าไปนะครับ แบบนี้เราก็มา double click ที่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดล็อกไว้ พอเราได้สเก็ตอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมา trim ในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับเราก็มาที่คำสั่ง trim นะครับ แล้วเราก็เริ่ม trim ส่วนที่ยื่นเข้ามาในวงกลมแบบนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือตรงนี้นะครับ อ่าแบบนี้ อ่าเรา trim ให้เหลือประมาณนี้นะครับ เราจะยกเลิกคำสั่ง trim นะครับ เราก็กดไปที่ trim อีกครั้งหนึ่ง เราก็มา double click ที่เส้น แล้วก็กดล็อกไว้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาสร้างวงกลม อาร์ ยี่สิบ เราก็เข้ามาที่วงกลมนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็มาลากวงกลม อาร์ ยี่สิบ diameter เนี่ยจะเป็น ยี่สิบคูณสองนั่นเองนะครับ เราก็แตะมาที่ตัวเลข แล้วก็ใส่ ยี่สิบคูณสองนั่นเอง ก็คือจะเป็น สี่สิบ เราก็แตะไปที่ center ของวงกลมนะครับ แล้วเราขยับมาให้อยู่ที่จุด origin ตรงนี้เนี่ย แล้วเราก็ลากแนวแกน x เนี่ยให้มันตรงกัน ลากเลยเลยมาประมาณนี้ เราก็จะมา tangent กันนะครับ คือเราเลือกไปที่วงกลม แล้วก็เส้นปะที่เราสร้างขึ้น อ่า แล้วก็มากด tangent ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไอคอนอันนี้ขึ้นมา ว่าวงกลมเนี่ยมันได้สัมผัสกับเส้นปะเรียบร้อยแล้ว เราก็แตะมาที่ว่างทีหนึ่ง แล้วเราก็จะมา trim ในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ อ่า เราก็เข้ามาที่คำสั่ง trim อ่า แล้วเราก็ trim ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ อ่า trim ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ เราจะอิงส่วนโค้งของวงกลม อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ trim ในส่วนที่มันยืดออกมาแบบนี้นะครับ อืม อ่า แล้วก็ส่วนนี้ ยกเลิกคำสั่ง trim นะครับ ก็กดไปที่ trim อีกครั้งหนึ่ง double click ที่เส้นนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้นะครับ เหมือนเดิม ขั้นตอนสุดท้ายของสเก็ตนี้นะครับ เราก็จะมาที่วงกลม แล้วเราก็จะมาสร้างวงกลมในส่วนนี้นะครับ R เนี่ยคือ ห้า คือจะเป็น ห้าคูณสองนะครับ ก็คือ diameter เนี่ยจะเป็น สิบ มิลนะครับ อ่า เราก็ซูมเข้าไป แล้วเราก็จะมาให้วงกลม tangent ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เลือกไปที่วงกลม เลือกไปที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็กด tangent นะครับ เลือกไปที่วงกลมนะครับ เลือกไปที่เส้นนี้ แล้วก็กด tangent ในวงกลมนี้มันจะมี tangent สองจุดเลยแบบนี้นะครับ เราก็มาที่คำสั่ง trim นะครับแล้วก็ trim ส่วนนี้นะครับ trim ฝั่งนี้ด้วยนะครับ trim อันนี้ เราก็มาที่คำสั่ง trim อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อยกเลิกคำสั่ง trim double click ที่เส้น แล้วก็กดล็อกไว้นะครับ แบบนี้ เราทำแค่ฝั่งเดียวนะครับ แล้วเราจะ mirror นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วิธีการ mirror นะครับ ก็คือเราจะกดปากกาค้างไว้นะครับ แล้วก็คุมทั้งหมดแบบนี้นะครับ เราก็จะมากดที่ exit sketch ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่คำสั่ง mirror ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกแกนที่จะ mirror ก่อนนะครับ เราก็มาเลือกเส้นปะ เส้นแรกสุดที่เราสร้าง mirror มันก็จะประมาณแบบนี้นะครับ อ พอเราเห็นว่ามันถูกต้องเราก็มาคลิกที่ done นะครับ ตรงนี้ ส่วนส่วนโค้งตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ย อาร์ แปด กับ อาร์ สิบห้า เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำใน ทรีดี Model นะครับ มันจะง่ายกว่า เราก็หมุนให้เป็นสามมิติแบบนี้นะครับ เราก็จะมา extrude sketch อันนี้กันนะครับ เราก็มาแตะที่ sketch นะครับ ก่อนที่เราจะ extrude นะครับ เรามาเลือกคำสั่งย่อยเนี่ยให้เป็นแบบ symmetric ก่อนนะครับ แบบนี้นะคือทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ดึงไปนะครับ ระยะที่ extrude เนี่ยให้เป็น ยี่สิบ มิลนะครับ แบบนี้ step ต่อมานะครับ เราก็จะมาเปิด body อันแรกกันนะครับ เราก็มาที่ item นะครับ แล้วเรามาเปิด body นี้นะครับอ่านี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาใช้คำสั่ง intersect นะครับ เราเข้ามาที่ tool ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็น intersect นะครับอ่า intersect เนี่ยก็คือการเอาส่วนที่มันซ้ำกันนั่นเองนะครับ เราเลือก body อันที่หนึ่งนะครับ เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ body อันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับอ่า ตัวฟันเฟือง keep original นะครับความหมายของ keep original ก็คือเราจะเก็บต้นฉบับไว้ด้วยไหมนะครับอ่าถ้าเก็บต้นฉบับไว้ด้วยเนี่ย เราก็จะได้ body อันใหม่แล้วก็ต้นฉบับนะครับ เราต้องการ body อันใหม่เลยนะครับ ต้นฉบับเนี่ยเราก็ไม่เก็บไว้ เราก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับนะ คลิกมาที่ done นะครับแบบนี้ อ่า เราจะมา fillet นะครับ ก็แตะมาที่เส้นทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็เส้นนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงมานะครับ ให้ fillet เนี่ย เป็น R เท่ากับ สิบสอง นะครับ ก็คือใส่ตัวเลขไปเลยเป็น สิบสอง นะครับอ่าแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เราก็แตะมาที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกัน แล้วเราก็ดึงออกมาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย R เนี่ยคือจะเป็น สิบห้า นะครับ ก็คือใส่ตัวเลขเป็น สิบห้า อ่านะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คือเส้นนี้นะครับครับอีกเส้นหนึ่งเอ่อ R เนี่ยจะเป็น แปด นั่นเองนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขเป็น แปด สำหรับโมเดลนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ